สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมื้อนี้มาพบมาพบกับช่องสาวแพงและพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวแพงกามาอยู่ที่เฮือนน้องอุทัยเนาะสาวแพงกาหาก็เคยมาครั้งครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะยังบ่เคยมาจักเทื่อทางนี้ เขามาในเหลือกเติบเนาะทางหลังมัน โรงเรียนตำรวจเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวแพงหาก็เคยมา สาวแพงสิเขาไปเบิ่งเนาะว่า หน้าตาน้องอุทัยเป็นอะไรเนาะก็เคยเห็นว่าเพิ่นอยู่กับไผแน่เนาะพี่น้องเนาะ ไป เบิ่งกันเลยเนาะพี่น้อง
ไป แล้วบอก
น่ะ ลูกจะบ่ล่ะ
ตาย
หลานไปกินนมเจ้า
เออมันน้อยดีแม่ป้าที่
แม่ป้า
เออแม่ป้าจะ
กินนม
พ่อพ่อก็ดี
น้อย
มาก็ป้าทองปีนป้านมแม่
อืมดูดนมจ้า
นั่นนั่นแม่
ฮะ
นั่งกินกันนม
อืม
อืม
อุทัยก็กิน
เออ
นมแม่ตู้นี่
ด้วย
อื
กินนม
ม
ฮักกะปะบางใหญ่นะ
แม่ตู้เลยละ
มีน้ำนมไหมกินอยู่บ่ล่ะ
บ่มีแล้วหักดูดไปแล้ว
มันดูดเนาะ
ดูดบ่มีแล้วก็ยา
เคยกินนมมันเนาะ
เออ
ยาสองปีนี่ได้นี่
แม่ นี่มันเคยกินนมมันแบบนี้
อืม กินนมกระซอย
อันผู้เอื้อยนั่นเลี้ยงแสนนี่ได้เป็นตะซอย
นี่นี่
อืม
มัก
อืม
นั่นปองน้อยสำนี่แหละสองเต้า
แห้ง
อืมอืม
ยังใหญ่นั่นแหละบ่ได้หานมนั่น
อืม ก็ยังใหญ่เป็นบ่าวเนาะยังสูง
บ่อันนี้นะกินนมพ่อแม่เพิ่นซื้อ
อ
เพิ่นแพื
ม
งลูกเอ้ย
อืม
อันนั้นน่ะเพิ่นกินแต่น้อยๆผู้กินนมเด็กแต่ซอยได้น้อย
มีแต่พ่อเนี่ย
อืมอืมอืม
ตายแล้วพ่อน่ะอยู่ทานไปขายพ่อใหญ่
ข้าท่านไปกินยอก
อืม
อยู่
เขาทานขายเนาะเออ
อืมนี่บ่ได้
ก็เอาทานหมู่แล้วก็ไปขายเอากำไรมาซื้อนมให้หลาน
มือแห้งหมดเนี่ย
คันบ่
ซื้อข้าวกิน
คันบ่ได้จูดเองก็ไปหับเขาแมันบ่
บ้าเขา
หับเขา
อืม
แล้วนี่นะแม่บ่เห็นหุ่งแล้ว
หับ แต่กี้สิบห้าเนาะสิบ
สิบ สิบพันแปดพัน
อืมหับแปดพันมาขายสิบพัน
เออแปดเออ
ได้สองพันกีบ
เออสาม
ในท้องพันกีบได้สามพันเขาก็หา
สามร้อยมีคน แต่นี่มา
อืม
เจ็ดพันก็ได้สาม
อยู่
อืมอืมอืม
แล้วกำลังพอได้ซื้อเขามากิน
อันเลี้ยงหลานนะ
พอได้พอได้เขาวัน
เออบอกพี่ประแดงเขาโลกเขาบ้อง
เขาโลเนาะเขากับเขากระป๋องเขาห้อง
เขาก็บ้อง
แม่มานั่นแหละก็
อืม
ไปขายทานแล้วก็เอาเข้ากับมามา
มามัน
อืม <laughs> มามา
มันดุ
ไปไปไปเบิดมือเนาะไปเบิดมือมาพอได้หนึ่งเลยมันบ่
เออมันมืดเท่ามาบ่ได้
มาหอดเรือนเลยได้หนึ่งเลย
มามันห
เออ
คือกูไปน้ำ
เออถือขู่ไปนำ
ตู้เพิ่นไม่ใหญ่ไปไม่ใหญ่ยัง
อืม
แม่ของแม่นี่ยังให้เพิ่นอยู่
แม่เพิ่นยังอยู่
อืมอืมอืม
เฮือนอยู่กับนางอันนี้แหละ
อืม
ไปเผาไปเผามาแล้วอยู่ในป่าในดงย่านเพิ่น เอาตับเอาบีกับปันนี่
เออสมัยตะกี้เนาะ
บ่มีไปในลูกนี่
โดย
ฮะ
บ่ได้มีไผแล้วแม่ออกมาก่อนลูกเอ้ย
แต่มีแต่พ่อนี่อยู่
อืมอยู่แถวนี้ไหน
อยู่แต่เนี่ย
แถวนี้นะ
บุกเบิกเนาะ
พอกลางคืนมานะกองสาธุกองร้อนเสียหลักสิบสอง
เออ
อืม
มาอยู่นำ
เพิ่นมาเพิ่นมายามบ่
มายาม
เพิ่นมายามเพิ่นมาเลาะยามแล้วเพิ่นมาลิ่นน้ำย่านกลางคืนน่ะ
อื ม เพิ่นก็อีตนเนาะเฮาอยู่แบบเฮาอยู่แบบ
ต้น ต้น
พอดีบ่ายโมงหนึ่งสองโมงแล้วเพิ่นก็เมื่อ
มงเงินไปนั่นที
เป็นป่า
หน่อย
เป็นบ้านนกเนี่ย
เลยเป็นดงเป็นดงอยู่นี่เป็นดง
ดงเบิดอันนี้ก็ยังไม่ได้ออกมาอันนี้
อืม
พ่อนี่อยู่จะเป็นจะบอก
ก็ไม่ได้ออกมานี่มีแต่แม่นี่
บุกเบิกเนาะบ่มีบ่อนอยู่ก็มาขออยู่
เงินนี่ก็อยู่
กับลูก
ป่า
บนพ่อนี่
น้อยๆอันนี้
นำเพิ่น
อันนางอุทัยนี่
บ้านชื่อไปแล้วกัน
อืมอืม
โอ้ยเขาจะเอาลูกข่อยไปเลยเนาะไปอยู่ไปอยู่ด้วยกับแม่เฒ่า
อืมอืม
โอ้ยเผานั่นแหละก็ทั้งยู่ล่อแลนทั้งแลนทั้งย่างแล้วไปขายอยู่หลักแปดนี่
เลย ทั้งอยากได้เงินกินข้าว
เออ
โดย
ทั้งอยาก อยากหาบ่อนอยู่อะไรเนาะถูกกันมันไกลก็ได้อยู่
ไป
เหตุใดบ่มีหมู่มีกองก็อยู่พอเอ้ยว่ะเฮานี่
อืม แม่น
ทุกข์ยากปากมองจะเหตุในใดแหละว่าอยู่ไปในนี่แหละเลี้ยงฉันข้ามร้านใหญ่ว่ะ
อืม แม่นแม่น
เจ้าเพิ่นว่าเป็นตู้เป็นเต้าให้แม่ก็สาธุในเบิ่งแม่ว่ะ
อืม
เพิ่นใหญ่มากอะ หมดเจ็ดแปดปีมาลงจากหากินลูก
เพิ่นไปเฮ็ดหยังก่อนตะมีตะหมอง
อ้าวแต่ยังบ่ได้เห็ดที่ทางกับไปหาคุดกระปูหาลูกไม้ยังน้อย
หากแถวนี้ก็บ่อึดดอกแนวกินเนาะคันเฮาดุหาตะกี้หั้นน่ะมันเป็นดง
เออตะกี้บ่อึด แนวนี้แล้วบ่มีแล้วลูก
นั่นแหละอืม
มันยังมี
หลายเลย
มันบ่
คนหลายแหละครับ
อืม
คนมาอยู่หลายแล้วก็เนี่ย
เลย
มันก็ไปนำแหล้วเนาะสัตว์ปอกสัตว์ป่าจ้ะ
บ้านมันเนี่ย
ไปไปหากินเจ็ดแปดปีน่ะผู้เดียวก็ไปหากินอยู่ตรงหน้าปีกบเขียด
อืม อืม
ได้เลยเลย
เต็มของเต็มโมงเนี่ยนี่บ่มีลูกเอ้ย
โดยโดย
ผมไป กระบุกเนี่ย
หามากก็ให้พ่อไปขาย
ไปขาย
พ่ออ่อนๆแอดๆน้ำพ่อหรือแม่ผู้พังน่ะก็
อืม
นี่รถที่นี่นะ
จนน้ำตาออกก็เลยน้ำลาลูกนะ
เอ่อ จักปีแล้วรถถีบเนี่ย
รถที่ โอ้หลายปีเนี่ย
เดี๋ยวที่
แต่แต่ออกมาอยู่นี่
เปื่อยแล้ว
รถป้อบ่แม่นสิบ
พุ่นนะ
กว่า สิบปลายบ่
โดย
อื
เท่แล้วก็
มัน
ม
รุ่นเก่า
รถอันรถจะว่ารถกระแขบ่
บ่
บ่แม่นเนาะอัน
เอาเอง
แอล เอแอล เอ
เอาเอง
เออเพิ่นว่า แอล เอ แอลอาร์
แอล เอเออ แอล เอ
นั่นบ่ได้ไปแล้วก็ใครอันนี้ก็ได้
อืม
บ่สำบายว่ะ
เคยไปนะ
นั่นได้ไปแล้วหัน
แม่น
มัน
ปุ่นๆ
ผู้เฒ่าแบบความหมายคือแบบว่าเฮานอนอยู่เรือนแล้วเฮาเมื่อย
ยันตาย เมื่อย
เมื่อย
เฮาเคยไป
บ่เคยอยู่
ก็คือแม่นี่แหละบ่สำบายนี่สองมือสามมือมานี่
อืม
เราเคยไปแก่เด็ก
ว่าสิซักยาแล้วแม่บ่ซักดอกว่ะ
อืมอืมอืม ที่จริงลูกเต้าเพิ่นก็บ่อยากให้ไปดอกเฒ่าแต่ว่าเฮาผัดบ่ไปบ่
บ่มาไป
เพิ่นบ่ให้
ได้
บ่ไปไม่มัน
ไป
อืม
บ่มีกินมายาก
แม่นเคยไป
เพื่อนผู้
อืม
เพื่อนผู้ใหญ่หันบอกว่าให้ไป
อืม
จะไปเฮ็ดที่สั่งเจ้าบ่เมื่อยบ่ อ้าว เว้าหรือว่าบ่เมื่อยแม่ว่ะ
อืม
บ่เมื่อยนี่เพิ่นสิได้เงินเพิ่นสิบ่
อืมเลย แม่น
จักสิได้เท่าไรจะไปน่ะบ่เกินสามพัน สามสิบก็ยาเงินห้าพันก็เงินลูก
อืมเลย
ให้แม่ไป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 ชวนเอาหลานแล้วก็ ไปแล้วซักกระยิกกระยิกเอาเสียมซักไป
เพิ่นก็ร้านก็จับแกแก่มานํ
ไปแล้วก็ไปไกลแล้วก็ เปิดไปปันก็จะไป
เลย
บอกให้ย่างไว้ ไม่จะไว้เจ้าก็ย่างไว้จะไปหอดก่อนป้าเจ้าผู้เดียวนี่แล่นขึ้นมาแล้วก็มาชมเอาแขนแล้วก็ย่างแล้วหันเฮียงหน้าก็จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
เลย ไปหาหน่อไม้บ่
บ่แล้วไปขุดเด็ก
ไปคุณเล่ง
โอ้ไปคุยได้ใกล้ๆนี่บ่
นี่เล็กนั่งคุยเล็ก
โอ้ยไกลแล้ว
อ
ยังว่า
หลักสิบนี่นี่ก็หลักสิบเอ็ดนี่หลักสิบสอง
ืม ภาคทางคุณบ่
บ่อยู่ภาคทางเฮาอยู่
บ้าตู้
โอ
อยู่
ไก่บ่
้
ป่า
ไก่
โดยโดย
นี่
ไปแม่นะ
มันยังมา
โดย
สักแค่นั่น ไม่ไป
โดย
นั่นไปไกลไปว่าล่มแล้วเขาก็บ่เห็นแล้วเพิ่นก็ลบคืนมา
เล็ก
ขี่เล็กเขาต้มนี่
โจม
ไปโหนี่
อ๋อ เล็กเนาะนี่แบบความหมายเขาอัน
มึง
ขี่เล็กอันนี้ค่ะ
จูด ขี้เล็กบ่นี่
ลูกสี่พัน
ขี่เล็ก
อ่า
เขาถอกออกมาใหม่นะฮ้อนฮ้อน
ไปบ่ได้
ความหมายคืออันนี้เขามาเฮ็ดอันเศษเหล็กของบ่แม่นแล้วมันมันเหลือมันหั่นบ่
มันมันอันนั้น
แม่นบ่
จัก
เขาเขาต้มโตเศษอันทั้งพื้นมันนะ
พ่อบ่จัก
เออ
เด็ก
อืม
ทั้งอันก้นมันนะเขาต้มเอาเล็กระเบิดอะไรข้างเทิง
อ่าๆหัก เพื่อสิได้เงินสี่พันน่ะโลหนึ่งน่ะก็แบกแท้แบกว่าได้ขนาดจับนี่ก็ยังหนักเลย
โอ้โห
ที่จับนี่นั่ง
นะพอเนาะ
ตัวไป
ถ้าเป็น
อืม
ว่าลูกเอ้
แม่นนะ
อืม
ยความถูกนะ เอาใส่กระเป๋าแล้วก็แบก
นั่นน่ะ แม่นเลยพ่อเฒ่าบ่แบกฮะ
ร้าน
แล้ว
อ๋
พ่อไปไป
เพิ่นแล้ว
อผู้นั่ง
ไปเองบ่ได้
โอ้ยแม่น่ะแต่แต่ว่า
น้องอุทัยบ่แบกฮะ
อืมน้องไทย
เออจับกระเป๋าแต่นี่มานี่แล้วก็ยัง
มึงพ่อพี่น้อง
อืม
พอแห้งแล้วทูดเอาแก่เอาน่ะ
เด้ ขนาดก้อนน้อยๆนี่ก็ยังหนักแล้วได้นี่
ก็นะ
นักนะ
เขายังสิแบกเป็นกระเป๋า
เออแบบก็บอกหมด
คันบ่าบ่เอียงบ่ลุยนี่ก็คือว่า หลายเติบแล้วนี่นะ
นะเด้อ
จนเพิ่นไข่ยังว่าจังจะได้อยู่วัดสี่หัน
อืม นั่นแหละ อืม
จนว่าไข่ว่าเหลืองเออ
ไข่บ่เพิ่นนะ
ไพ่นะ
หน้าเหลือง
อืม
ไพ่
เหลืองวางหันนั่น
ดู
แม่นเนาะ
จากยา
ผู้หญิงไปแบกเหล็กมันก็ห่วย
โอ้
ขนาดเฮายึงขึ้นบัดนี้ก็ยังฮู้แล้วว่าหนัก
เออ
บ่นะ
มันปักไงว่า
มันเป็นขี้มันซื่อๆแล้วมันบ่มี
แน่พอ
อืม
ราคา
เจ้าสีบ่ในใดปัดอัน
อืม
สี่พันกี่
ขี่อันนี้ฮะ
อืม
ใส่กระเป๋ามาสั่นแห้งนะ
เลย อืม
แบก
แบกมาแล้วเนาะให้ได้ได้ซะ
นี่ทำกี่เรื่อง
โดย ลูกเหิมเพิ่นไปจนบ่จื้อ
บ่ เป็นหยังคือว่าบ่จือ
เอา
มันมุม
ขุดขี้พุ่มนั่นเนาะขี้พุ่มขี้ดินกา
<laughs> ออกมาแล้วว่าดำคือเหลือนบ่
ดำเบิดแล้วก็ต้นกระโตนี่
ปืดปากมาเห็นแต่เห็นแต่ ขาดำแต่ตาเป็นว่าซ้ำใส่หน้ากากเลยเห็นบ่
เพิ่นบ่ได้เปียกขาปาก เพิ่นนั่งอยู่ในกำแพง
เลย สบายดีน้อง
ในซ้ายเห็นอุทัยนะในซ้ายอุทัยนะ
เลย เลยเลยเอา
อืม
เอาสบายดีน้องอุทัยไข่บ่
โดย
หากระเจ้า
เลยไข่จังมือเลย
สามมื้อ
อื
สามมือสี่มือเขาน้ำสโลมไปไปผิกซะ
ม เมื่อยเนาะเบิ่งจนจ่อยคอจนลงมึงค่ะ
ไม่ได้บริเฮ็ด
อืมจะรีบ
ลง
อืม
ดูนี้
เบิ่งคนคืออวบนะแต่ว่าเพิ่นจ่อยเพิ่นไปแบกเหล็กบ่
โว้แต่เตจี้เนี่ยบ่ไปบ่ได้ไปคุณเล็กนะอ้วบขาวได้จุด
แบกเล่ง
อืม
แบกเล่ง
พูนอยู่กระโตเพิ่น
แม้แล้วเบิ่งก็หัวเพิ่นอวบๆขาวๆเพิ่นไปแบกเหล็กหลาย
อืม
เบิ่งเหล็กผัด
จังซั่นนี่
น้องเป็นพี่น้องคือสะแพงว่าได้เหล็กขนาดนี้ก็ยังหนักแต่ก็ยังสิแบกเป็นกระเป๋ากระสอบอืม
คุณน่ะ อืม
แบกเป็นกระเป๋าบัดแบกใส่ว่าแล้วบัดมาหิวอีกได้
อืม
ที่อื่นมือ
แม่นแม่นแก่มาเฮือนพี่บ่
บ่แบกก็ไปขายให้เวียดนะหันแหละ
หรือว่าแบก อ๋อแบกใกล้ๆฮะแต่มันก็หนักเนาะ
นัก
เท่าไรก็ขายเด้อลูกเด้อแม่
อืม
พอนี่
อืม
ว่ามันหนัก
ดึงมาได้หนัก
โอ้พ่อ
ย่อมา
แม่นแม่นบ่ให้ดึงแล้วเนาะน้องเนาะเพิ่นก็เมื่อยญาติเพิ่นเบิดแฮงมีแต่ไปนำอยากไปก็ไปนำได้แต่ว่า
บ่ไปไป
บ่ให้เฮ็ดหนัก
พอ
เพิ่นบ่ได้ให้ไปดอกมีแต่แม่ไป
มีแม่ไหม
อืม
นำพอนะ
พออยู่เงิน
พออยู่เพื่อ
แม่นในใจก็บ่อยากให้เพิ่นไปให้มันบ่น้องเนาะเพิ่นเมื่อยบ่แม่นหยังดอกย้านเป็นมาแล้วมันบ่ได้เสีย
อืม แม่ไปคือนอน
อืม
หลานบ้านไป
คือฮอดก็อยู่บ่ได้นะ
บุญ
อยากไปนำ
ไปได้นะลูก
จะไปน้ำ
อยากไปนำอยากไปซอย
นอน นอนลูก
อยากไปช่วยลูก
ผัดน้องอุทัยผัดบ่อยากให้ไปมันได้บ่คุ้มเสียเนาะ
อืม
สมมุติได้เงินสามพันผัดไปซื้อยาห้าสิบพันแบบนี้
อืม
เราอยากให้อยู่เฮือนละล่าแม่นบ่
แม่เลย
มันบอกอยู่เฮือนถ้าบอกอยู่เฮือนอยู่ก็ก็อยากมาน้ำเจ้าจะมาผู้เดียว
น้องอุทัย <laughs> แบบความหมายก็เป็นห่วงอยากไปเบิ่งไปแยงไปนั่งอะไรเนาะ
เถียงกันไปนำทาง เป็นห่วง อยาก
อืม
นั่งเบิ่ง
ไปเบิ่งเพิ่นให้แล้ว
อืมเป็นห่วงน้อง
ย่านว่าไม่อันนั้นเล็กทับมือทับหน้าประเจ็บประปวดมาอะไรอยากเห็นกับตานี่
<laughs> นี่อยากจะหูในหูในตาเอาซะซะเนาะ
อืม
พอ
อืม
เออ
มาเป็นนั่งผู้ตายยกไว้นี่
เห็นบ่ผู้อันตายตัวกก
อืม
ลาเนื้อนะผัวเรียกน้อยลูก
ไม้ฮะ บอกว่าอย่าไปอย่าไปก็ยังไป
อืม
ไม่น่า
อืม
ไป นี่บุญน้ำไม่น่า
อืมตกอยู่ไสน่ะ
ปีที่มานี่แหละนี่
พูด ดงป่า
ตกอยู่ป่าพุ่น
เออ
หงม่วงมานี่
ส่ง
แล้วแม่ก็บ่ทันเห็น
อืมอืม อืม
นี่ลงนี่
มีแต่แต่ซองไอ้น้องเพื่อนนี่
ไข่เมื่อนี่ แก้วเอา
น้องสาวนี่เอาไปห้อง
อืม
นี่โมนี่นี่มัง
หมอ
จักปีอันเพิ่นน่ะ
โคโต
โอ้ผู้นั้นก็สาว
ชาวไป
เออ
ส สาวหาแล้วผู้นั้นนะ
ไปหาหยังน่ะน้องอุทัย
โอ้
ไปขึ้นหมากม่วง
ม่วง
ไปเอาหมวกมาขาย
โดย
รับย่างบ้านขาย
เออ แล้วเนาะพ่อแม่จึงเป็นห่วงเนาะแบบ
อืม อืม
นั่นแหละได้ยันรุด
ย้าน
แม่ขึ้นให้น้ำ
มือรุดตีนว่าไปเป็นในนั่นอีกแล้วโอ
อืม้
ยตายนำกันซะดีกว่า
คุณ
ตายทางเป็น
คุณน้ำสั่งยังมาแล้วเนี่ย
อะไร ได้ลูก
เลยโดยแม่นแม่น
ไม่ได้พูดได้กินแห้งผัดว่าขุดน้ำทางผู้นั้นแล้วมา
แห้งแม่ก็ยัง
อ่ะ
ได้แปดเม็ดนะ
เลย
แม่นะบ่ได้ไปใช้
แปดแม่น
ให้ขุดน้ำสาง
เอาเพิ่นพูดโต๊ะก็ไม่นี่
เพื่อนนะผู้ตายนะ
เอออันลูกลูกใครก็
ลูกลูกสาวกก
ลูกเราก็
เออหลานก็คือกันแม่นบ่
หลานมีแต่เรียกหลาน
อืม ลูกเราก็
เออ
กับพระดอกอันนี้นะ
เว้นแล้วนะ
ความหมายคืออันไปหามะม่วงนำกันสามไอ้น้อง
บ่บ่ได้ไปผู้นี้ฮะ
สองไอ้น้อง
แล้วเพิ่นไปผู้เดียวไปแลโตกงไม้แล้วเขาเลยแล่นมาบอกแล่นมาบอกเลยทุกเพิ่น
อืม อืมอืม
อืม
ซองนี่ไป
อืมอืมอืม
แม่สิไปปะกะเวอกะเวปะบ่โอ้ยกะกะปิกะ
เลย
พอไปขายหน่อไม้
ปะอยู่ย่างไปกะลบ
อื
ก่อน
ม
ขายหน่อไม้
แล้วก็อยู่
ต่างคน
หาชื่อออกมากิน
เพื่อโตไปได้ตัวเองไปได้นี่โอ้ย
เลย ต่างคนก็ต่างไปหากินเนาะเพิ่น
อืมอืม
เฮ้ย
ก็ไปหาม่วงรับจ้าง
มาวันนั้นตายเดียวไหว
อืม
ให้ตัวเองอ่ะ
แล้วก็จักแนวว่า
โอ้ คงเลี้ยงมากับมือเนาะ
เลี้ยงมากับมือ
ความได้กินแหง
โอ้โห
อันนั้นก็เลี้ยงแต่น้อยๆคือกันอันนั้นก็ได้
แพงแม่เนี่ย
ผู้ชายบ่
ผู้นั้นก็ ผู้ชาย
ผู้ชาย
โอ้เพิ่น
ด
โอ้
สำหรับหัวหน้าครอบครัวเนาะเป็น
ีใจ
อืมอืม
รักเป็นเป็นรักเป็นแหล่ง อืมโดยโดย
อันผู้นั่นนั่นก็เป็นอ้ายผู้นี้ของลูกเอื้อยผู้นั่น
อืม ลูกเพื่อน
อืมแบบ
อันนี้ให้ลูกน้อง
อืมความหมายคือลูกเอ้ยลูกน้องกันคือเอ้ยกกคนที่สองแหละ
เอาเอื้อยกกกับผู้ที่สอง
เออแบบนั้น
อืม
สี่
พ่อแม่ไปหาเงินแล้วมาให้แม่เลี้ยง
โดย
เออ
เลี้ยงนำกันหลานอยู่นำกัน
เลี้ยงกัน
ไปว่าร้านเสียแล้วก็เพิ่นนี่นี่แหละน้องสาวเพิ่นได้พาไปห้องหมอเพิ่น
อืม
รถกู้ภัยพาไปพาไป
ตายเลย
คอหักแมันบ่
แล้วเลย คอหัก
หัก
ไข่เบิดปากก็บ่ได้
ใคร
เออ
แค่หัก
อืมอืมอืม
หักมัน
แบบคอหักเราตกกูสิสูงเติบ
อืม ก็ต้อง
ลุง
ว่าตู้นี่
แม่ว่าโอ
พูดยามมอง
้ยกระปุบอกขออนุญาตบัดคำน้ำลูกก็อยากมันอยากยืนน้ำลูกอยู่ดอก
โดย
พอเวลาลูกเป็นว่าฉันโอ้ยเป็นยังจะบ่เอาไปเปลี่ยนเด้ผู้เฒ่า
ในใจก็อยากเนาะ
เว้าไปเลยได
แม่น
มันหึนั่นเฮา
เหลือใจเนาะ
มันท้อ
อืม
กินแหนงแบบว่าความหมายคือ
อืม
จ้า
<laughs> เนาะ
เอาได้เลี้ยงได้เกลือเนี่ย
แม่นแม่นเฮา
ได้เลี้ยงได้เกลือเลย
เขาน้ำเสียเลยนะ
แม่นแม่น
นี่แหละไปน้ำระยันว่า
คือแม่ตู้ก็เคยมีประสบการณ์แบบนั้นแหละบ่อยากให้
ไปเห็ดเล็กเห็ดนั่นอยู่
นี่
มันเป็นอีก
ไม่มันเป็นน่ะ
บ่อยากให้เป็นอีกเลยอยากไปน้ำกูบาดย่างให้มันเห็นกับตานี่
แม่น แม่นเคยเสียใจแล้วก็บ่อยากให้มันเป็นแบบเก่า
อืมบ่ให้เป็น
แบบนั้น
อืมโดยโดย
หักษาเอานี่ตัวเองเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแบบนี้แล้วก็คุดอยู่ในยา
อืมโดยโดย
กลับมาบุญไฟฟ้า บุญมาเงินเนี่ยมา
อ๋อ
นั่น
อืมเพิ่นส่องมา
บุญไฟ
แม่นแม่น
ลูกเอ้ยก็ไปน้ำเพิ่นแล
ความหมายคืออยากไป้เบิ่งหนังแล้วก็ไปขอเบิ่งน้ำเพิ่นข้างเฮือน
ว
บอกไปเบิ่งเลยเขาให้มึง
ว่า
อ๋อโดยโดยโดย
เพิ่นไปเบิ่งก็บ่ได้เฮิงดอกเพิ่นก็มา
เจ็ดแปดโมงก็มาแล้วเนาะ
โดย
อืมว่าไง
อ่าโดยโดยอันเฮาก็สิขอกลับแล้วคือกันเนาะพ่อแม่เนาะมื้อหน้าสิมาเยี่ยมยามใหม่เด้อน้องอุทัยเด้อค่ะ
เออเออ
โดย
มีโอกาส
ท่านขอบใจทุกคน
โดยอ่ะ พอตู้ก็อยู่ดีมีแฮงเนาะหายพยาธิโรคาน้อง
อ่านี่ไง
จ้าถูกเด้อ
แม่ตู้ก็ขอให้ แข็งแรงแข็งแรงอ่ะน้องอุทัยก็เซาซาไข่เนาะโดยขอบใจขอบใจเด้อเฮาไปกันเด้อแม่ตู้เด้อโดย
สบาย
เออเออ
ดี
โดยโดย โดยขอบใจเด้อ อ่ะพ่อแม่พี่น้องสาวแวงก็ได้มีโอกาสมาหาน้องอุทัยเนาะได้มาถามไถ่ชีวิตการเป็นอยู่ของน้องแล้วก็แม่พ่อตู้แม่ตู้เนาะอันนี้ก็ เพื่อนของเพิ่นเนาะ เพื่อนของน้องอุทัยเพิ่นกำลัง ได้ก่อสร้างเนาะ เพิ่นก็ มีพ่อหักมีผู้ใหญ่ใจดีซอยเหลือเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเป็นบุญของน้อง ที่มีคนหักคนแพงมีคน ซอยเหลือเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสุดท้ายนี้ สาวแพงก็ขอขอบมุกขอบใจ นำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่สละเวลาเข้ามาเบิ่งคลิปสาวแพงในคลิปนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวแพงด้วยพ่อแม่พี่น้อง อ่าสุดท้ายนี้สาวแพงก็ ขอขอบมุกขอบใจขออวยพรโดยใช้ให้พ่อแม่พี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะพี่น้องเนาะ สาวแพงขอไปก่อนเนาะบ๊ายบายพ่อพี่น้อง